พอฟ้าใสหันกลับมาเขาก็แบบเต้นเต้น B-boy อยู่แล้วฟ้าใสแบบลุกไม่ขึ้นอะ
ไม่แต่ในคลิปวิดีโอมองจากมุมนอกที่ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะว่าใส่เหมือนแบบมีคนล้มใช่ปะแล้วก็แบบ
อืม
<laughs> แบบล้มเหรอคะอ๋อ
แล้วก็เดินแล้ว คือไม่เดินหลบข้างเลยเดินตรงกลางเลยเดิน
เออเดินแบบไม่แคร์เลยทั้งนั้นอ๋อล้มเหรอคะอ๋อล้มให้สบายนะคะ
แล้วใคร
คือหนูไม่รู้จะช่วยยังไงเว้ยคือสภาพหนูแบบคือเท้าก็แบบสั่นงึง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 อะคือพอมันอยู่บนเนินอะคือแค่ทรงตัวก็ยากเลยเว้ยคือถ้าจะยื่นมือไปช่วยเขาก็แบบ เก็บไว้ลูบหัวตัวเองดีกว่า
คือเอาตัวเองให้รอด
<laughs> เออก็เลยแบบสู้ๆค่ะแบบไม่ได้พูดด้วยนะคือตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าเว้ยแล้วคือแบบคนที่แบบมากับเขาอะถามว่าโอเคไหม
อ๋อ
เนี่ย
แล้วนี้ก็โอ้คนไทยเหรอ
คนจีนบอกโอเคมะ โอเคมะ
พอรู้ว่าเป็นคนไทยแบบยิ่งไม่อยากช่วยอะ แบบ
อับอาย
ยิ่งไม่อยากให้เขารับรู้เราเป็นคนไทยแล้วเราแบบทำให้เขาตกล้มเจ็บ <laughs> อะไรก็เลยเดิน
จริงเดิน
เดินหลบซ้ายให้เขาแล้วก็เดินต่อ เดินต่อแบบไม่สนใคร แล้วคือเราอ่ะก็ปล่อยเขาไปแล้วใช่ไหมว่าแบบโอเคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะลุกเองเพราะว่าตอนเราล้มเราก็ต้องลุกด้วยตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างนี้เออแล้วคือแบบพอมาดูในคลิปพี่คันนี้เขาน่าสงสารมากอ่ะ
จริงเขาแบบ
เขาเป็นไก่เน่าทุกทีเลย
เหมือนเขา
เออคือแบบคือมันเป็นหน้าหลุกกันแบบเดินแบบ
จริงไม่เราเดิน
เดินแบบหน้า
เดินแบบ
เราเดิน
นิ่ง
ซิกมา
เราเดินถือสกีนะแล้วค่อยเดิน
มากอ่ะ เออเดินถือสกีแบบหน้านิ่งมากเหมือนเพนกวินเดินอยู่อ่ะแบบเดินนิ่งมาก แล้วคือเขากำลังแบบ
ทุกคนดูภาพอะไร เอาใหม่เอาใหม่เดินสกี
แล้ว เขาถือสกีอ่ะไม่คือเขาแบบพยายามลุกขึ้น
เขาพยายามลุกแบบ การลุกด้วยสกีมันเป็นอะไรที่ยากมากอะ
Fight for life
เออเขาพยายามสู้ตัวเองมากแล้วหนูก็เดินแบบ
ตัวแม่
แล้วก็ ล้มลุกคลุกคลานอ่ะ
เออเขาเป็นผู้ชายปะ
เหมือนเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่
แล้วหนูก็รู้สึกผิดกับเขามากตอนเห็นวิดีโอแล้วหนูก็ หวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะพี่
โอ้โหนี่แค่2 วันอะ
จริง
อืม
แล้วเลยตอนที่แบบทุกคนแบบอยู่ครบแล้วใช่ไหมแล้วแบบพี่ปิงอยู่ไหนอะ
ก็เลยโทรหา
แล้วแบบ เออแบบเพราะว่าแบบ แฟนพี่รู้ไงว่าไปเล่นรอบสองก็เลยแบบว่า
เออ
เออแล้วอยู่ไหนแบบอยู่กลางทางหรือเปล่าก็เลยแบบโทรหาก็คือคนที่นอนอยู่ตรงนั้น
ไม่ประเด็นคือคนบนโลกมีเป็นล้านแต่ทำไมต้องเดาว่าคนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นผมด้วยว่าอาจจะเป็นคนจีน
เออ
คนนั้นเปล่าวะ
คนอื่นก็ได้
ไม่คือพี่ปิงอะบอกไงว่าพี่นอนอยู่อะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้โทรอะไรกันเลยคือแบบหลังจากเนิน
เอาไม่ได้บอกเหรอ
beginner ที่เราปาหิมะใส่กันใช่ปะเราก็แยกย้ายไม่เห็นหัวแล้วก็เจอคันนิ้งรอบนึงนั่นพี่บอกว่าใช่ผมเอง
อ๋อ
<laughs> แล้วก็แบบก็หนีสภาพหน้าอายเออใช่ไปละพยายามจะโชว์เทพแบบว่าเฮ้ยน้องมันเล่นสกีไม่
ไหลต่อ
ไปละ
ได้ว่ะแต่
จุ๋มอีกรอบ
ผมเล่นสโนว์บอร์ดผมโคตรเทพผมโคตรอันตรายงวยหน้าจุ๋มอีกรอบนางโทแท้แล้วก็รีบหนีอีกรอบก็แค่นั้นไม่ได้คุยติดต่อสื่อสารกับใครเลย ใช่ประมาณนั้น
เออแล้วคือแบบเหมือนตอนนั้นเราเดากันป่ะว่าใช่คนที่นอนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออแล้วก็เลยโทรหา
เออ
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รับละ
เออแล้วก็แบบพี่ถ้า อะไรวะโบกมือให้หน่อยอะไรอย่างงี้
ถ้าใช่โบกมือ
เออ
เออแล้วก็เอ้ยใช่คนตรงนั้นจริงด้วย
ตุย
ถูกเป้า
นอนตุย ใช่เอ้ยแต่จริงๆที่นอนอยู่ตรงนั้นมันมีที่มาจาก เขาเรียกอะไรสโนว์บอร์ดจะล้มไปข้างหน้าหรือจะล้มไปข้างหลังอ่ะมันไม่ทันมันจุ่มหิมะก่อน <laughs> มีทางเลือกอยู่สองทาง
สะดุดเหรอ
อะไรนะ
สะดุดสะดุดตรงนี้
มันไม่ใช่สะดุดเลยคือแบบมันแค่ แมวอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามันเป็นหิมะที่หนามากอะหิมะที่สูงเท่าไหร่อะก็เลยแบบหน้าจุ๊บเข้าไปในหิมะใช่เออหิมะนุ่มแล้วก็เลยแบบไถแล้วก็
อ๋อ หิมะหิมะนุ่มอ่ะ ไหลลงไปนอนอย่างเงี้ยเลย
เออแล้วก็มองลงท้องฟ้าท้อแท้แบบ
ไหลลง
ฉันมาทำอะไรที่นี่จนเราโทรมานอนนอนนอนนานอยู่นะ
น่าจะสภาพเดียวกับหนูที่นั่งตอนแรกอะ <laughs> แบบเออไม่อยากลุกเลย
เออ สภาพเออ สภาพ ประมาณนี้